ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับครูสังวาลย์คำเงิน ในกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ วันนี้เราก็จะมีคลิปการเรียนการสอนเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กด ซึ่งถือได้ว่ามาตราตัวสะกดแม่กดนะครับ มี ตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายที่มีจำนวนมากที่สุดในบรรดา มาตราตัวสะกดนะครับ ซึ่งมาตราตัวสะกดแม่กดนี้ก็ อย่างที่ได้บอกไปว่ามีจำนวนมากนะครับ อาจไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปศึกษา คำที่มีมาตราตัวสะกดแม่กดกันเลยดีกว่าครับ ครับสำหรับ ตัวแรกนะครับคำที่มีตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายนะครับ ที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนะครับ ซึ่งตัวแรกนี้ก็คือดอเด็กนะครับ เป็นมาตราตัวสะกดแม่กดที่ตรงตามมาตรานั่นคือเวลาอ่านออกเสียงออกเสียงดอ เวลาเขียนแล้วเขียนดอนะครับดอเด็ก นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับคำว่ามดนะเวลาเราอ่านเวลาเราสะกดก็มออุดอมดนะครับ ออกเสียงเป็นดอเด็กเรียนเห็นไหมครับดอเด็กอยู่ท้ายครับ เวลาอ่านก็เป็นดอเด็ก เวลาเขียนก็จะเป็นดอเด็กเช่นเดียวกันนะครับ และก็อีกคำหนึ่งคำว่าถาดถออาดอถาดเห็นไหมครับดอเด็กครับ คำต่อไปคำว่าวาดนะครับบออาดอวาดสะกดตรงตามมาตราเลยดอเด็ก และคำสุดท้ายก็คือคำว่ากัดกออะดอกัดนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับดอเด็กครับ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนะครับ เขียนตรงตามมาตราแล้วก็สะกดตรงตามมาตราเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อไป นะครับ เป็นตัวที่สะกดไม่ตรงมาตรานะครับ นั่นคือตัวจอจานอ่านี่นะครับจอจาน เป็นตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนะครับ เรามาดูคำตัวอย่างครับคำแรกคำว่าตรวจนะครับตรอวัวจอตรวจนะครับ จอจานตัวนี้จะอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กนะครับ อ่านว่าตรวจคำต่อไปก็คำว่ากิจนะครับกออิจอกิจจอจานจะออกเสียงเป็นดอเด็กอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนะครับคำต่อไปก็คือคำว่าอำนาจ จอจานจะอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กเช่นเดียวกันนะครับอำนาจ และคำสุดท้ายคือคำว่าดุจนะครับ ที่แปลว่าเปรียบหรือเหมือนนะครับ จอจานก็จะอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กนะครับ ดออุดอดุดนะครับ นอกจากจอจานแล้วต่อ ไปตัวที่สะกดไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดแม่กดนะครับ นั่นก็คือชอช้างนะครับชอช้าง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าราชนะครับรออาชอราชตัวสะกดตัวชอช้างจะออกเสียงเป็นดอเด็กนะครับคำต่อไปคำว่าบวชนะครับเช่นเดียวกันเลยชอช้างก็จะออกเป็นเสียงดอเด็กนะครับนอกจากคำว่าราชคำว่าบวชแล้วก็ยังมีคำว่าพาณิชย์เห็นไหมครับคำว่าพาณิชย์ชอช้างก็จะเป็นดอเด็กนะครับแล้วก็คำสุดท้ายคำ ที่สี่คำว่าคชสารนะครับคชสารตัวนี้นักเรียนอาจจะยังไม่เคยพบคำนี้จะเป็นคำศัพท์ที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศนะครับชอช้างตัวนี้คือ เป็นออกเสียงดอเด็กเช่นเดียวกันคออุดอคดนะครับคชสารนะครับ เป็นคำยืมมาจากภาษาต่างประเทศแปลว่าช้างนะครับคำนี้คชสาร นอกจากชอช้าง แล้วก็ยังมีตัวอื่นอีกครับคำที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กดนะครับก็ เป็นอักษรควบก็มีครับแต่ทำหน้าที่เป็นเป็นตัวสะกดหรือเป็นพยัญชนะท้ายนะครับชอรอยกตัวอย่างเช่นคำว่าเพชรนี่ครับเพชรเขียนแบบนี้นะครับพอเอชอเพชรนะหรือพอเอดอเพชรก็ได้รอเรือไม่ต้องออกเสียงนะครับนะ ก็จะเป็นพอเอดอเพชรนะครับ ชอ รอนะครับต่อไปก็จะเป็นซอโซ่นะครับซอโซ่นักเรียนมาดูครับคำว่าการ์ดนะครับ นี่ซอโซ่ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแม่กดนะครับนั่นก็คือดอเด็กตรงนี้ครับนะนอกจากซอโซ่แล้ว ยังจะมีคำว่าอะไรครับ ตัวนี้ครับตอเตาอ่าคำนี้ก็จะเห็นเยอะกันอยู่นะครับเช่นคำว่าสังเกตนะครับกอเอตอเกตก็จะเป็นกอเอดอเกตครับคำต่อไปคำว่าเมตตามอเอตอเมตแล้วก็จะออกเสียงเป็นมอเอดอเมตนะครับเมตตาคำต่อไปชีวิตอ่าวออีดอวิทก็จะเป็นอ่าวอขอ ขออภัยครับวออีตอวิทก็จะอ่านออกเสียงเป็นวออีดอวิทเห็นไหมครับนอกจากนี้ก็จะมีคำว่าจิตใจจออีตอจิตก็จะอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กนะครับจออีดอจิตนะครับสำหรับตอเต่าที่สะกดไม่ตรงตาม ตามแม่กดนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นอักษรควบทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแม่กดอีกแล้วนะครับตอรอนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าลิตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นปริมาณการ ตวงวัดของเหลวนะครับเช่นน้ำน้ำมันพวกนี้นะครับลออีตอลิตรนะครับเราก็จะอ่านออกเสียงเป็นลออีดอลิตรนะครับนอกจากคำว่าลิตรก็คำว่าบุตรบออุตอบุตรเป็นบออุดอ บุตรนอกจากนี้ก็จะมีคำว่าเมตรนะครับเป็นมาตราการวัดความยาวนะครับของระยะทางต่างๆเวลาสะกดเวลาอ่านก็จะเป็นมอเอดอ เมตรนะครับเมตรจะเป็นดอเด็กครับทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแม่กดนอกจากนี้ก็จะมีคำว่าเกษตรนะครับตอรอก็จะเป็นดอเด็กนะครับอ่าเกษตร อ่าตัวสะกดตอรอมาตราตัวสะกดแม่กดแล้วต่อไป ต่อมานะครับก็จะเป็นตอเต่าสระอีนะครับคำที่มีตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กดนะครับไม่ตรงตามมาตรานะครับตอเต่าสระอีก็ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแม่กดเช่นเดียวกันนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าชาตินะครับเวลาเราอ่านก็จะเป็นชออาดอชาติตอเต่าสระอีจะอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กนะครับคำต่อไปอัตโนมัติมอะดอมัตินะครับจะอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กเช่นเดียวกันจากตอเต่าสระอีนะครับและคำสุดท้ายที่จะยกตัวอย่างก็คำว่าสมบัตินะครับบอะดอบัตตอเต่าสระอีออกเสียงเป็นดอเด็กนะครับอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดเช่นเดียวกันนะครับ ต่อ ไป นะครับก็คือตัวตอเต่าสระอุอ่านนักเรียนอาจจะได้เห็นน้อยหน่อยไม่คุ้นชินนะครับคำนี้ตอเต่าสระอุก็จะอ่านออกเสียงในมาตราตัวสะกดแม่กดเช่นเดียวกันออกเสียงเป็นดอเด็กยกตัวอย่างเช่นคำว่า สาเหตุนะครับหอเอดอเหตุนะครับเห็นไหมมีตอเต่าสระอุแต่เราก็อ่านออกเสียงในมาตราตัวสะกดแม่กดเช่นเดียวกันในคำหนึ่งคำว่าธาตุนะครับตอเต่าสระอุก็จะเป็นทออาดอธาตุเป็นเสียงดอเด็กเช่นเดียวกัน นะครับตัวต่อไป ก็คือรอเรือถอถุงนะครับอ่าเราอาจจะได้เห็นบ้างคำนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าสามารถนะครับรอเรือถอถุงก็จะอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กเห็นไหมครับอ่าอีกคำหนึ่งครับคำว่าปรารถนานะครับรอเรือถอถุงก็จะอ่านเป็นดอเด็กเวลาเราเขียนคำอ่านก็เป็นปรออาดอปราดนะครับปรารถนานะครับคำนี้ ต่อไปคำต่อไปเป็นพยัญชนะเป็นพยัญชนะท้ายที่ออกเสียงในมาตราตัวสะกดแม่กดนั่นคือตัวดอชดาครับนะมีอย่างเดียวนะครับดอชดาออกเสียงดอเหมือนดอเด็กเลยนะครับแต่เป็นดอชดา นะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่ากฎหมายกโอดอกฎนะครับก็จะเป็นดอเด็กเลยนะครับออกเสียงดอ คำต่อไปก็คำว่ามงกุฎนะครับมโองมงกอุดอกุฎอ่าดอชดาออกเสียงเป็นดอเด็กเช่นเดียวกันนะครับในเมื่อ ดอชดาแล้วต่อไปก็ต้องเป็นตัวอะไรครับต่อประตักสองอย่างเห็นไหมครับอ่านะความแตกต่างนี้เห็นนะครับนะตอประตักออกเสียงตอก็จริงแต่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดจึงทำให้ต้องออกเสียงดอนะครับเช่นคำว่าปรากฏเห็นไหมครับปรอาปรากอุดอกดนะครับออกเสียงเป็นดอเด็ก จำไว้นะครับปรากฏนะครับ ต่อไป คือพยัญชนะท้ายตัวทอผู้เท่าออกเสียงทอนะครับเหมือนเสียงทอทหารเลยอันเดียวกันนะครับทอผู้เท่ายกตัวอย่างเช่นคำว่าวัฒนานะครับวัฒนานะครับวอะทอวัดวอะดอวัดก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนะครับนอกจากวัฒนาแล้วก็จะมีวัฒนธรรมนะครับเช่นเดียวกันเลยลักษณะไม่แตกต่างกับคำว่าวัฒนาเลยนะครับเพียงมีแค่ทำเข้ามานะครับต่อไปคำต่อไปก็พัฒนานะเห็นไหมไม่แตกต่างกันเลยเปลี่ยนแค่พอพานเป็นวอแหวนนะครับทอผู้เท่าก็ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแม่ กดดอเด็กเห็นไหมครับอ่า ตัวต่อไป คือตัวถอถุงนะครับถอถุงออกเสียงถอนะครับเสียงต่ำเช่นคำว่ารถเห็นไหมครับถอถุงนะครับลออุถอลออุดออันเดียวกันจะออกเสียงเป็นแม่กดนะครับ นอกจากนี้ถอถุงแล้วก็ยังเป็นทอทหารนะครับทอออกเสียงทอทอทหารนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าบทบาทเห็นไหมครับบทบาทมาตราตัวสะกดทั้งสองคำเลยนะครับคำว่าบทนะครับก็จะออกเสียงเป็นดอเด็กบออุดอบทคำว่าบาทก็เช่นเดียวกันบออาดอบาทเห็นไหมครับ ตัวต่อไปปราศาสตร์สออาดอศาสตร์ทอทหารก็ออกเสียงเป็นดอเด็กนะครับตัวต่อไปมารยาทนะครับยออาทอก็เป็นยออาดอยาทนะครับมาตราตัวสะกดแม่กดและคำสุดท้ายคำว่าบริษัทสออะทอสัตว์ก็เป็นสออะดอสัตว์เห็นไหมครับอ่า ต่อไป คำที่มีตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายในมาตราตัวสะกดแม่กดคือตัว ทอทงออกเสียงเหมือนทอทหารเลยเสียงเดียวกันนะครับทอทง เช่นคำว่าพิโรธที่แปลว่าโกรธนะครับรออูทอรออูดออันเดียวกันนะครับ ต่อไปคำว่าโกรธเห็นไหมครับกรออูทอโกรธก็จะเป็นกรออูดอโกรธนะครับต่อไปอยุธยาเห็นไหมอยุธยออุดอยุธนะครับ อ่า ต่อไปอัธยาศัยนะครับอัดออะทอออะดอนะครับดอเด็กนะครับมาตราตัวสะกดแม่กดนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวสะกดหรือพยัญชนะท้าย ที่สะกดแม่กดด้วยสอเสือนะครับอ่าเช่นคำว่าโอกาสกอาสอก็จะเป็นกอาดอกาศนะครับโอรสที่แปลว่าลูกชายนะครับก็จะรออุสอก็จะเป็นรออุดอ รถเห็นไหมครับตัวต่อไปก็แปลว่ารถนี่คำว่ารถนะครับรออุสอรถก็จะเป็นรออุดอรถสอเสือนี้จะแปลว่ารสชาตินะครับใช้กับคำว่ารสชาตินะครับ ต่อไปรหัสหออะสอหัดก็หออะดอหัดเห็นไหมครับจะเป็นดอเด็กนะครับ ต่อไปคำที่มีตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดไม่ตรงตามมาตราคือสอสลานะครับสอสลามีหาง สอสลามีหางเช่นคำว่าอากาศกอาสอกาศก็จะเป็นดอเด็ก นะครับตัวต่อไปคำว่าเพศ พอเอดอเพศนะครับสอสลาเป็นดอเด็ก คำต่อไปคำว่าประกาศสอสลาก็จะเป็นดอ เด็กและคำต่อไปคำสุดท้ายคำว่าประเทศนะครับพอเอสอเทศทอเอดอเทศนะครับ อ่า โอ้เยอะเลยนะครับนี่ครับต่อไปคำที่มีตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดไม่ตรงตามมาตราด้วยสอสออะไรครับสอฤาษีนะครับตัวนี้ครับนะยกตัวอย่างเช่นคำว่าพิษนะครับก็เป็นพออีดอพิษนะครับต่อไปอังกฤษนะครับ ก็จะเป็นกรออีดอกฤษนะครับนะ อันนี้ตัวหรือออกเสียงอีนะครับตรงนี้นะครับ ต่อไปคำว่าโทษ ทออูสอโทษก็เป็นทออูดอโทษนะครับต่อไปคำสุดท้ายคำว่าเศษสอเอ สอเศษก็จะเป็นสอเอดอเศษ นะครับเศษส่วน นะครับอ่า จบไปนะครับเห็นไหมครับว่ามี เยอะเลยคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดแล้วก็ไม่ตรงตามมาตรานะครับอ่ะสรุปแล้วกันครับคำที่มีตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายในมาตราตัวสะกดแม่กดมีดังนี้ นี่ครับดอเด็กจอจานชอช้างควบชอช้างรอเรือซอโซ่ตอเต่าควบตอเต่ารอเรือ ตอตอเต่าสระอิตอเต่าสระอุรอเรือถอถุงนะครับควบกัน ยังไม่หมดครับมีดอชดาตอประตักทอผู้เท่าถอถุงทอทหารทอธงสอเสือสอสอสลาสอฤาษี อ่ามีทั้งหมดกี่ตัวครับมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหก มีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีสิบมีสิบเอ็ด มีสิบสองมีสิบสามมีสิบสี่มีสิบห้ามีสิบหกมีสิบเจ็ดมีสิบแปดมีสิบเก้ามียี่สิบโอ้โห ยี่สิบ ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ เห็นไหมครับ สรุปก็คือคำที่มีตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายนะครับ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดมีทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับ ก็จะมีตรงตามมาตราก็มีตัวเดียว นั่นคือดอเด็ก นอกนั้นอีก สิบเก้า ตัวนะครับ ก็จะเป็นสะกดไม่ตรงตามมาตราในตัวสะกด แม่กดนะครับ อ่า ต่อไปเป็นเรื่องของเราแล้วครับในการทำใบงานนะครับ ใบงานนี้เป็นใบงานที่สี่ นะครับ เช่นเดิมเลยมีหนึ่งแผ่นนะครับ มีทั้งด้านหน้าด้านหลัง ด้านหน้าก็จะเป็นใบงานให้เราเขียนนะครับคำที่มีตัวสะกดแม่กดนะครับ ส่วนข้างหลังของใบงานก็จะเป็นใบความรู้ประกอบในการทำใบงานนะครับ เช่นเดิมนะครับ ก็ให้นักเรียนหาคำที่มีตัวสะกดแม่กดทั้งตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา พยายามหาให้มีคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตราทุก ทุกตัวอักษรนะครับ ทุกตัวพยัญชนะท้ายนะครับ ยิ่งได้เยอะยิ่งดีนะครับอ่า อ่าก็กำหนดขั้นต่ำ ยี่สิบ คำก็ตก ห้า บรรทัดนะครับ บรรทัดละ สี่ คำ แต่ถ้าใครจะหาให้ได้มากกว่านั้นยิ่งเยอะยิ่งดีที่ครูเคยบอกไปนะครับ ให้สุดบรรทัดสุดท้ายก็ยิ่งดี และที่สำคัญนักเรียนก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นและก็เลขที่ นะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมตรวจทานให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ครูก็มีการนำเสนอเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ